เราเนี่ยกายเนี่ยเยกเงาเล็กน้อยน้องๆเ่ราะวส่วนไล่ไไถใช่ไหมเกิืมอนโมมีคนมาเลยตอนนี้เออเกลเข้ามาสัมผัสเราโดยตนเองเนาะเห็นส่วนไายชิบูมีคนกระดุมกะลางเขาไม่ไปอยู่น้อยเดือด

คือวันนี้บอกเกิดเสียวขั้วไนะครับพี่น้องเอาขั้วไไปหนาเนาะก็เลยว่าเห็นมัวะนะครับพี่น้องที่เงียบเงาเนาะเห็นาะส่วนร้ายซีนี้แต่ผู้เฒ่าม่คอยมีใบดุนมสาวเงียบเงาเลยเห็นกับคนอยู่เพราะว่าเงินบาทขึ้นพี่น้องเงินบาทขึ้นร้ายก็เลยจะทำคนลาวเดี๋ไปไทยเนาะม่คอยมีคนเลย ใบกระดึงแห้งอย่างงี้ีเนาะใบกระดึงเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศต่อไปนะครับเนาะตอนนี้ก็ฟานมาสองโมบายแล้วเนาะยังง่้ท่านได้เห็นมีคนลายพี่น้องนี่กระดุมกลางคงดีไม่ค่อยมีคนเลยกองใบกระสันนิดกน้อยพี่น้าะบอกว่าเอากล้วยใบเนาะ อยู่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 ใก่มบ้านนี้ห่ลาขนาดกายเป็นดสังเกตเห็นบ่อพี่น้องมาบ่มีคนเลยกล้คขอ้ามันไปเด้วเไปยัง้อน

phải rồi không? À, không phải Các khám ngài chứ đâu ôi không khỏe khám gì được ông ấy khám mà Đi bắt này thì Đừng Thêm ăn rồi nào kê có ở đâu gọi cái đâu. <laughs> Ôi mà nhạc. Ôi nó khơi đó, nhạc Khơi thảm khơi này. Không ngủ đâu. Ngủ bèo đi nó khơi nó khẩn đông lắm. Tên gì hết đây? Tôi tép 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 luôn. Mình chỉ cần đại qua là đi thẳng. Ồ. Mình hẹn bò lồm. Nó trông khá bên của ngoài.

เราเขาควายข่ามมาแล้วเนะาะไปจะเดินทางออกไปมานาต่อเน,อะนาะไปเดิมมันอู้ย่างมาสองสามโมวันนั่นเลยน้องนายากแก้มผู้หัวเน,ะนาะเดี๋ยวติดตามมึงการเดินทางอันนี้น้องว่าจะไกลสุดได้เนาะตอนนี้ก็กำลังหอดบ้านขามกำลังเสร็จสมบูรณ์มากับร้านสองคนจะ,จะได้ไเมื่อไหร่บะ เมยเงยย่งไก่บนหน้านีย่ยชไก่ยงไก่เห็ยงไก่มันเป็นึ้ๆพี่นเองคล้ายๆแบบทุกคนจิตตกตกดีมันเนคนโตถ้าคนโตข้าม้ำธารหนึ่กนนนนงกิจแมนนะหด้ลย Sao khắp luật quay lại ăn đâu quay lại ăn ăn đi đấy đâu cái ăn là cầu không chung con đội nhang con đội làm cho họ thang nhảy được không bạn mà sang chỉ một bạn cái nhẹp ngao được không một hồi mới ตอนนี้ก็สิไปกรุงเทพฯไปถ่ายเวียดผู้บ่าวนําเช้าอยู่นบ้านกลายเป็นหมู่าดนางเลยบรรยากาศพี่น้องนงไหตรงหน้าเนาะอนนีก็เป็นช่วงเฮ็ดแต่ดูน่าปีพี่น้องเพราะว่าช่งยาเขาจะก็ได้เอาหาแสงเพราะว่าให้ีพ่อเนาะให้ีพ่อยางก่อนนะก็เออให้ีพ่อับรถไปก่อนนเาจน้ด ไปเด้อไะยาวมั้งเดี๋ยวยังังไปจุ่มก็ได้หรอกจุ่มก่อนยังก่อนยังก่อนอากด่านหน่อยเนาะเอ็นนาโอ้โหแก็จะได้กะที่เนาะได้กาไหลมุ่งมาเด้เนาะนี่นะครับควยที่ว่าอีพออยากปล่อยออกไป้อนว่าเอาอยากไปไท่ายอ่งเนาะเดี๋ยวตอนนี้คนมาหาศึกครับจัง าราได้สนใจก็สามารถติตต่อมาได้แล้วครับพี่น้องทางสองมีทุบอะไหเนาะกาศยามแรงเลยต้องเพื่อเราจะบานกะมันยากายังขึ้นขึ้นหน่อยขึ้นพาขึ้นพ้นเ่ยนะครับพี่น้อง แต่สิบเอ็ว่าเออกต่ลงจากกลับมาจากประเทศไทยพี่น้องก็มาออกมาหน้าคือเก่านะเด็ดหน้าตาทามาอยู่บนนอกนี่มันมีความสุขบอมันก็มีความสุขอีกแบบพี่น้องเนาะก็แตกต่างแบบว่าจากประเทศไทยเนาะแตกต่างกันหลายคือการใส่ใจพี่น้องเนาะการใส่ใจนี่อยู่บนนอกนี่สิบเอ็ดเค่คอยสื่อพี่น้องเพราะว่าหากินดามธรรมชสะิที่นั้นนาะพี่น้องหากินใหม่หายกินแต่ว่า เดยีมืออังเนาะแก่สีสนายใสเงินพี่น้องเนาะก็สิ้นเปืองประหยัดงบไปอีกมันอยู่เราเมื่อได้คอยใส่เงินไลยแต่ว่าอยู่ประเทศไทยก็ใส่เงินอยู่แต่ว่ามันได้เงินกัเมือพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีงานเห็ดมีงานน้องครับให้เาไปทำงานอยู่ทไทยเนาะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้รถรถขนของพนะี่น้องรถคดขนของจะเล่าเนาะคืออยู่อยู่ไทยเนาะเป็นนายเป็นจีใส่เป็นรถไทยพี่น้องขนของ,ของ,ของกล้วเราจะเป็นภูเขาคลองป่าก็ยังไรพีร่นะ้องอยู่ากันเนาะสัตว์ปัญญากา้อนเนื้อถาดต้นหมอกต้นไม้ก็ยังเชียวร้ายกัน โมบ้านส่วนนึ่ก็ลงให้ลงหน้าเนาะซาลาซาบานกักาเกียมพี่น้องขาดไทยเนาะเพื่อไปทำหน้าอยู่แถวหน้าของไครของเราการนี้ก็ฝ้าหน้าซามโมบ้านนะครับจูงว่าันนี่ก็เที่าเออจูงก้อยมันนี้ก็ไก่เติบเนาะโอ้ยหลายลากเติบเลยแต่ที่กับใจกประมาณแปดลากพี่น้องเลยก้อมไก่เนาะยาง การออกกําล <tem> ังกายไปด้วยตอนนึดหน่อยแก่เนี้ยนี่เดี๋ยพี่น้องเนาะจูงว่าจูงควายเวลาอันนสิลงหน้าฟางนั่นแก่จูงว่าก็หน้าฟางนี่นะครับพี่น้องหลังจากแล้วหน้าฟางนั่นก็เอากลวยขามากขึ้เก่ามาเห็ดคือเก่ามาเดี่ยงอยี้ยหน้าฟางนี่เนาะย่างก่อนใหเดานย่างก่อนเดี๋ยวไปหัดทางใหญ่เบิ้องสิรีวิวให้เบื้องเี้เนาะ นี่นะครับพี่น้องคนทางวัน้องก็นะเดี๋ยวกระเปแตกพี่น้องนะอันนั้นกอรไปมาเวลาฝนตกคนยงังจะแค่นี้นะครับฝนตกกะอยากไปหยาขวายาของน้องปว่ามันเตือนเจออะไรไดเดี๋ยวนี้นะกับ้านนะไปเลยจูงไปเลย tham mai Bây. như cả đông nhìn nọ ໂຊກດີດີພົນໂມໂຕຄຳພີ່ນ້ອງເຫັນທາງຫາພົນໂມໂຕຄຳນີ້ກະໃສ່ໃສ່ແຖງໜ້າເຂົາແດ່ແຖ່ອັນນີ້ກ່ອນປະສິດທິເອົາໃຫ້ຕຽກກ່ວ່າໜຮາຍັງກ คขับเส้นทางงามบนก็คือเห็นเราขับไปเนาะทางออกมานหน้าเนาะเราแตกต่างกันเด้กต้องทางเอ้านหน้าประเทศไท่เนาะทางออ้านหน้าประเทศไทยนี่งจีมองยีคุ้มด้วยบุคคลจีดไปเบ้อเตเนาะช่วเดินทางมาส่วนหนึ่งนาะครับพี่น้องเห็นอยู่บนเนาะ ทางมาหนาวพี่น้องเลยสุดยอดสุดยอดเราขอสินสมเลยอันนี้ก็เป็นหนาวหลบแต่ขึ้นแน่เลยไหวกอดท้ายพอออกนะครับพี่น้องบริือนไปไทยครับแบบไหวท้ายพอดกันจะไร

พี่น้องเนี้ยที่ตามคอนเทนต์ต่อไปนะครับพี่น้องคือจิจูงขั้วไอ้นะจูงขั้วไอ้จะเส้นทางถนนนะครับพี่น้องสายสิบพิษดึงบ่เนาะตรงทางอยู่เส้นถนนนี่แหลาผิดไหมนะครับพี่น้องเพราะว่าม่มีหัวกันเนี่ย โอเคนะครับพี่รอเนาะสำหรับคลิปนีองกัเน่าเลยเนาะไปมาเด้อบานไปไปมาหน้าก่อนไต่ป่าเอาเ้อหันมนี่ไาเนพี่ยอนี้รเจ้าก็ต้องไรกะอะไร

đông nam tôi gì đến thang này kiểu cày đi nữa đây cảm thấy hoạt nó tin phụ của xưởng cày đó